สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดนะคะวันนี้ก็เป็นชุดดีๆนะคะมาฝากทุกท่านค่ะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะอายุวัฒนะตัวเดียวที่ครอบคลุมได้หลายๆโรคสมุนไพรบางอย่างหาไม่ได้เส้นกระชายป่าสูตรยาอายุวัฒนะ1กระชายดำ12ส่วนเม็ดคอย4ส่วน3กะลาอนุมาน2ส่วน4กำลังวนเถลิง1ส่วน5หัวท่าหมู3ส่วน บรเพชร10ส่วนนะคะ7พริกไทยดำ10ส่วนนะคะทั้งหมดบดผงผสมกันนะคะใส่แคปซูลนะคะทานก่อนอาหารนะคะ3เวลาครั้งละ3แคปซูลนะคะสูตรตัวนี้นะคะ ทานอยู่ทุกวันนะคะ3เวลาค่ะ แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักสูตรนี้นะคะเพราะสูตรนี้มัน ดีมากๆเลยต่อสุขภาพค่ะแล้วก็ การแชร์ก็เป็นการทำบุญได้อีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะแล้วก็อย่าลืม ส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักแล้วห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ